มาดูญาติของตำรวจถูกหลอกเป็นเหยื่อซะเองเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีกำนันนกด้วย คนร้ายเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นถึงรองผู้บัญชาการเรือนจำที่นครปฐมค่ะ อยากดูแลพิเศษต้องจ่ายค่าแรกเข้าต้องจ่ายค่าดูแลมา ปรากฏว่าเหยื่อหลงเชื่อ รวมเงินจ่ายให้หมดไปเกือบครึ่งแสนนะ
โอ้โฮ
สุดท้ายจับคนร้ายได้แล้ว นายกิติเมธีแซ่โคอายุ 52 ปีนะคะ ถูกตำรวจทางหลวงจับในข้อหาร่วมกันฉ้อโกง โดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นนะคะ ไปจับได้ที่หน้าหอพักในอำเภอเมืองลพบุรี หลังอ้างตัวเป็นถึงรองผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนครปฐม แล้วก็โทรศัพท์ไปหาญาติกลุ่มอดีตตำรวจ 6 นายที่ตกเป็นผู้ต้องหาในการช่วยกำนันนก เรียกเงินคนละ 7,000 บาท อ้างว่าต้องเป็นค่าแรกเข้านะ ค่าอาหาร ค่าเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวในเรือนจำ ปรากฏว่าญาติตำรวจหลงเชื่อ
ครับ
โอนให้คนละ 7,000 7,000 7,000 รวมนะคะนี่
โอ้โฮ
42,000 บาท จนสุดท้ายมาทราบว่าโดนหลอก เพราะผู้ต้องหาไม่ได้ส่งตัวไปเรือนจำนครปฐมจำได้ไหม
ไปอีกที่หนึ่ง
ไปอีกที่หนึ่งไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
เออ ครับ
เขาก็เลยไปแจ้งความที่สภ.เมืองนครปฐมอะค่ะ สุดท้ายไปจับผู้ต้องหาได้ที่ลพบุรี พอไล่ประวัติดูปรากฏว่านายกิติเมธีเนี่ยตั้งแต่ปี 2550 จนถึงปัจจุบัน เคยถูกดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงลักทรัพย์กว่า 30 คดี
โอ้โฮ
ในพื้นที่ภาคกลางนี่เยอะมาก <laughs> ขึ้นให้ดูเลยค่ะ
ทำไมเพียบงี้เลยอะ
เพียบลพบุรี สระบุรีอยุธยา
โอ้โฮ
สิงห์บุรี สุพรรณบุรีไปถึงเพชรบูรณ์ก็มีนะ
โอ้โฮ
ตอนนี้ส่งสภ.เมืองนครปฐมดำเนินคดีแล้ว และนอกจากนี้ตำรวจยังไปจับนางทัศนัยอายุ 51 ปีนะคะ คนนี้เป็นเจ้าของบัญชีม้าที่ญาติตำรวจโอนเงินไปให้นะคะ อยู่ระหว่างขยายผลเชื่อว่าน่าจะทำกันเป็นขบวนการ แล้วก็น่าจะมีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วย
อืม ครับ